จริงปะเนี่ย
ที่นี่เอามาไกลมากเลยนะเพื่อให้ทุกคนที่อยู่ที่นี่ได้กินกัน
นี่แกพูดอะไรฉันไม่ค่อยจะเชื่อถือแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
อ้าว พี่เขาบอกว่าพี่
เฮ้ยเดี๋ยวด้านนี้เชฟอบนักศึกษาคืออะไรเนี่ยเห็นละเห็นเลยนะ เดี๋ยวจะฟ้องเมียเลยนะเมียเลยนะเออ
มือข้างหลังนี่แตะอยู่อย่างนี้เลยนะ
เออเชฟเชฟ I saw your eye นะ I I saw your arm นะ I เห็นนะ เออ
โอเค
behind her back นะ I เห็นนะ I saw you นะเชฟ
อยู่ตรงนี้
โอ้โห
เรียบร้อย แต่เราก็ต้องมารวมกัน ก็ได้อีกหนึ่ง
เรียบร้อยใช่ไหมครับ
เออด้านนี้ดูแบบว่าคืบหน้าแล้วคืบหน้า
เขาเรียกว่า
อะไรอะไร
เหมือนคล้ายๆแบบว่าเป็นเป็นปลาทูน่าฟู
อ๋อแล้วนี่ก็คือเอาไปเอาขนมปังไปอบแป๊บหนึ่ง นี่อะไรอะไร
ไม่รู้ทำอะไรยืนถ่ายรูปแล้วกันนะ
นั่นเนี่ยเขาเสร็จกันจนเชฟเรียกที่แบบว่าแฟนคลับมาถ่ายรูปแล้วนี่
คือชิลแล้วอ่ะ
อะไรบ้างเนี่ย
นี่เชฟผมเก่งครับนี่
อะไรอะเชฟแป๊บๆมาเลยคืออะไรคะ
อยากเผยก็บอกนะ
โอ้โห
ทาโก้นะฮะ
เดี๋ยวนี้คืออะไรทาโก้ทูน่า
อันนี้ทาโก้ครับโก้ครับผม
แล้วเชฟใช้ซอสอะไรอะน้ำซอสอะเรายังไม่เห็นเลย
น้ำซอสนี่จะเป็นปาปริก้าแล้วก็ใส่ทูน่าปั่นเข้าไปนะฮะ
อ๋อ
เป็น bell pepper แล้วก็ทูน่าปั่นเข้าไปครับ
เจ็บและนี้นะคะนี้นะคะ
ก็เนี่ยแหละครับแล้วเราก็จะใส่ชีส
ใส่ชีสลงไป เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ธรรมดาครับบอกเลย
แล้วก็ mango chutney นะฮะ
อ๋อนี่ก็เป็นมะม่วงเหมือนกัน
ใช่ครับ
โอ้ยคล้ายๆนะคล้ายๆนะวันนี้สองทีมใช้วัตถุดิบคล้ายๆกันนะคะ นี่ก็ใช้เป็นมะม่วงเหมือนกันแต่ว่าเป็นแบบ มะม่วงที่แบบว่ามีการ แบบเละแล้วอย่างนี้
เรียบร้อยใช่ไหมครับ
เอาละครับเก็บเก็บ station ได้เลยครับ
อ้าวสงครามมะม่วงมาแล้ว
โอเคครับ ทางผมเสร็จเรียบร้อยแล้วฮะ
อะไร
ผมเสร็จแล้วเดี๋ยวผมมานะครับเอาเอาไปล้างก่อนฮะเนี่ยหน้าที่ผมมีมีเท่านี้แหละครับ
ไปไหนอะ อ๋อรอนะตอนนี้อยู่คือล้าง
ใช่ครับผม
เฮ้ยดี ท่านชิมสิว่าไข่เค็มไหม อ้าวอยากรู้ว่าไข่มันเค็มไหม น่ากินไหมเนี่ย
ดูแค่นี้ก็รู้แล้วฮะ
อันนี้น่ากิน
ได้ไหม
อ่านนะครับ
หั่นได้ไหมเออหั่นได้ไหม
สบายมาก
เอาเสร็จแล้ว
หั่นถนัดหั่นและซอยเอาเลย เอาเว้ยจับตาดูการซอยผักของฮั่น
บางๆก่อนนะครับ
ไม่ใช่
ในใจนะในใจคิดว่าอย่าทำนะอย่าทำมันทำจริงๆให้ตายเหอะ
เอา ผมแค่ง้างเฉยๆพี่
ไม่มีการเลือดไหลกระฉูดบนเวทีนะพี่ขอร้องนะเออมีสมาธินะโอ้ตาย โอ้ยตาย หั่นจนตอนนี้นะคะเขียงเชฟเป็นรอยหมดแล้วค่ะคุณ เออ โอ้โห
ตั้งไว้นี่นะ
เก่งมากนะคะคุณเก่งมากเออเออดีเก่ง
เอาไปให้เขาข้างหลัง
โอเคครับ
มาก รู้เรื่อง โอ้ยอ๋ออารมณ์คล้ายนี่เนาะปลาดุกฟูเนาะ
เป็นไง ใช่ครับผมจะ
ใช่ครับ
แต่นี่เป็นทูน่าฟู
เป็นทูน่าฟู ใช่ทูน่าฟูครับ
อ๋อเราทูน่ามายีแบบว่าแบบละเอียดละเอียดเนาะแล้วก็ไปทอด
ไปทอดใช่ครับผม
อ่ะจัดวางจัดวางเชฟบอก
โอเคเรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยครับ
เออดีดีเธอมีแบบว่าหัวศิลปะไม่เหมือนกับด้านโน้นนะ
เออผมนี่ไม่ทำอะไรบ้างอะไรบ้างเออ
ขยำย่ำยีในการเออซอยผักอะไรก็ไม่รู้ ทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะ
จะจะแต่ง จะแต่งครับให้มันดูแบบสวยงาม
ได้ข่าวว่าเขาก็ทำแล้วไม่ใช่เหรอ เชฟนี่คือเสร็จแล้วเหรอคะเรียบร้อย
อันนี้ เสร็จแล้วครับเดี๋ยวนี้
และนี้อะไรจะจัดแต่ง
นี่ให้น้องเขาแต่งก็ได้ครับ
เชฟแน่ใจเหรอคะ
ได้ครับ
โอเค
อ่ะฉันจะดูการจัดแต่งของเธอ โอ้โห
เดี๋ยวอันอันนี้หรืออันนี้ครับ
เอาเน้นๆไปเลยครับเน้นๆตรงนี้ไปเลยครับ
ครับ
อันนี้
เอาทีละเส้นเลยครับ
เออ เขาบอกทีละเส้นเป็นอีกขยุ่มหนึ่ง
ได้ครับ
พอแล้วมั้ง
โอเคครับพอ
เหมือนย่าตอนนี้เหมือนย่าขึ้นทาโก้ไงก็ไม่รู้ อันเนี้ยอันเนี้ย
พูด พูดซะของผมไม่น่ากินเลย
อันนี้อันนี้โอ้ยเชฟ ขยันซอยมากเชฟ
คนขยัน
เป็นคนขยันซอยเก่งมากเชฟ ตาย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 เธอต้องไปเรียนกับเขา
แน่นอนครับ
เออ
นี่เดี๋ยวตอนผมร้องเพลงเขาขึ้นมาเต้นด้วยนะฮะ
เสร็จแล้วนะฮะ
ซอยเก่งขนาดนี้
อะไรอะไรอะไร
เรียบร้อยแล้วฮะ
ของคุณเสร็จแล้ว
สองเมนู
โอ้โหเอาขอเสียงปรบมือให้กับเชฟสลาและแกงส้ม เฮ้ยปรบมือดังๆให้เชฟไว้เชฟไม่ยอมฉันบอกเลย เสร็จคนแรกนะคะ อ้าวเชฟเสร็จหรือยังเนี่ย
เสร็จแล้วครับนี่ครับ
เนี่ยครับเรียบร้อยแล้วครับ
อ้าว
สองเมนูเสร็จตั้งนานแล้วครับ
เสร็จตั้งนาน
เสร็จตั้งนาน เอาแล้วไม่บอกเรา
อ๋อแค่แค่อยากจะดูว่าฝั่งตรงข้ามเขาจะเสร็จเมื่อไหร่
เงียบเงียบ
อ๋อ ทำเป็นเสร็จช้าเสร็จทีหลังอ้าวขอเสียงปรบมือให้เชฟหน่อยและห้า เอาละค่ะ ตอนนี้ถึงหน้าที่ของพวกคุณแล้วนะคะ
ครับผม
ที่คุณจะต้องรับประทาน